สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราพามาที่อุทยานแห่งชาติขุนสถาน จังหวัดน่านค่ะ เชื่อได้เลยนะคะว่าถ้าคุณได้มาเที่ยวที่นี่รับรองคุณจะต้องตกหลุมรักที่นี่แน่ๆเลย นอกจากอากาศที่นี่จะดีแล้ว บรรยากาศที่นี่ก็ดีมากๆเลย มองไปตรงไหนก็สบายตาที่สุด ที่นี่สามารถกางเต็นท์ได้สามจุด เราจะพาไปดูกันที่จุดแรกจุดที่พวกเรากางเต็นท์อยู่นะคะ ตรงนี้เรียกว่าลานสามและเป็นลานเดียวนะคะที่สามารถประกอบอาหารได้ ลูกศรทางซ้ายมือคือห้องน้ำที่ใกล้กับลานสามมากที่สุด และบริเวณห้องน้ำเองก็สะอาดมากเลยค่ะ ทั้งทางเดินแล้วก็อ่างอยู่ตรงนี้นะคะ สะอาดมากๆเลย มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่ดูแลดีมากเลยค่ะ ประกอบกับวันนั้นอากาศเย็นมาก น่าจะไม่ค่อยมีใครอยากเข้าห้องน้ำแล้วค่ะ ห้องน้ำแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งขวามือเป็นชักโครก ส่วนฝั่งซ้ายมือเป็นแบบนั่งยอง ห้องน้ำแบบนั่งยองนะคะ มีสองห้อง แบบนั่งชักโครกมีทั้งหมดสามห้อง ทุกๆห้องมีฝักบัวน้ำเย็นเจี๊ยบ แล้วยังมีห้องอาบน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ น้ำเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบไม่แพ้กันเลยค่ะ สังเกตในห้องน้ำนะคะ ไม่มีถังขยะอยู่ แต่มีถังขยะอยู่ข้างนอกนะคะ ใครที่จำเป็นต้องใช้ทิชชู่หรือต้องทิ้งขยะให้นำออกมาด้วยนะ เราพักที่นี่สองคืนค่ะ และนี่คือเช้าวันแรกของเรานะคะ ก็ยังมีเพื่อนๆอยู่นะคะ ลานนะคะก็จะปรับหน้าเรียบนะคะ เหมาะแก่การกางเต็นท์มากๆ แบ่งออกเป็นชั้นๆ แต่ละชั้นสามารถกางได้ สองถึงสาม หลังค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นห้องน้ำที่อยู่ระหว่างลานที่สองกับลานที่สาม ลานที่สองจะอยู่ขวามือค่ะ เห็นไหมคะ ที่เป็นเนิน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำมีทั้งหมดผู้ชายนะคะ มีสามห้อง แล้วก็มีอ่างล้างหน้าด้วยค่ะ เนี่ยนะคะที่อยู่ข้างหน้าเรา พี่ผู้ชายยืนอยู่ตรงนั้นเป็นจุดที่สอง และนี่คือห้องน้ำหญิง มีสามห้องเช่นเดียวกัน มีห้องอาบน้ำหนึ่งห้อง แล้วก็ห้องส้วมนะคะ ที่เป็นชักโครกสองห้อง ก็สะอาดเหมือนกันค่ะ อ่ะ และก็มีอ่างล้างหน้าเช่นเดียวกันนะคะ มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยเดินขึ้นไปอีกหน่อยนะคะ ทางซ้ายมือก็จะเป็นลานสองนะคะ แล้วก็ทางขวามือเนี่ยจะเป็นทางที่เราขึ้นมาเลยค่ะ นี่คือทางขึ้นที่เราขึ้นมานะคะ อ่ะ จากนั้นนะคะ ซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นลานจอดรถ เราก็จอดรถกันตรงนี้ค่ะลานกางเต็นท์ตรงนี้นะคะ เรียกว่าลานหนึ่งนะคะ ที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นเต็นท์ของอุทยานนะคะ เป็นบริเวณที่วิวสวยมากๆ ตื่นเช้ามาชมบรรยากาศให้ได้นะคะทุกคน และลานนี้นะคะ ก็ไม่อนุญาตให้ประกอบอาหาร เดาเอาเองนะคะ ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าลมแรงมากๆเลย ตอนกลางคืนลมแรงมากจริงๆค่ะลานที่เห็นอยู่ข้างล่างนะคะ เรียกว่าลานสอง ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่ลมแรงเช่นเดียวกัน แต่ก็สามารถประกอบอาหารได้ เช่น ต้มมาม่า สุกี้อะไรทำนองนี้ค่ะเดินขึ้นไปอีกหน่อยนะคะ ก็จะพบกับอาคารนะคะ ที่เป็นบริเวณ ติดต่อของนักท่องเที่ยวนะคะ ใครที่มาถึงแล้วก็ให้ไปติดต่อชำระค่ากางเต็นท์ได้ที่บริเวณซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือตรงนี้อาคารตรงนี้ก็จะจำหน่ายอาหารด้วย และเลี้ยวไปทางขวามือนะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ ร้านอาหารตรงนี้นะคะ ก็จะติดป้ายไว้เลยว่าวันนี้มีเมนูอะไรบ้าง และวันที่เราไปนะคะ ก็มีเมนูผัดกระเพราแล้วก็ไข่เจียว อุดหนุนมาแล้วค่ะ รสชาติก็ดีเลยทีเดียวนะคะ และบริเวณตรงนี้นะคะ ก็สามารถจอดรถได้ด้วย เราสามารถมารับประทานอาหารได้ที่นี่นะคะ มีโต๊ะเก้าอี้รองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะมากๆ และวิวข้างบนนี้นะคะ สวยมากเลย ถ้าเกิดใครมาแล้วนะคะ อย่าลืมขึ้นมาชมวิวบริเวณตรงนี้ด้วยนะคะ วิวสวยมาก อยากให้มาเห็นด้วยตาของตัวเองค่ะ ข้างๆคาเฟ่นะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้วย และเครื่องดื่มที่นี่รสชาติก็ดีเช่นเดียวกันค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันจำราคาไม่ได้ แต่ไม่ ไม่น่าจะเกินนี้นะคะ และวิวที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็สวยอีกแล้วค่ะ อยากให้ทุกคนมาเห็นจริงๆ ฟังเสียงลมนะคะ ลมพัดอย่างเงี้ยทั้งวันเย็นสบายมาก ไม่อยากกลับปทุมธานีเลยค่ะ อิจฉาคนที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้จังเลยนะคะ มีอากาศดีๆ บรรยากาศดีๆ แบบนี้ รู้สึกโชคดีจังเลยค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาพักที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานตรงนี้ หากใครต้องการมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติขุนสถาน อย่าลืมศึกษาข้อมูล ศึกษาเส้นทาง แล้วมาเที่ยวพักผ่อนที่นี่กันเยอะๆนะคะ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ